แล้วก็ เดี๋ยวไปเอาสายจูงมาตรงนี้ คอย คอยคอย อ่ะ ไปไป ต่อไปนู้นข้างบน ฝึกหมาให้ขับถ่ายเป็นที่เป็นเวลานะครับ แค่เอาหมาออก ฝึกหมาให้นอนกรงให้ได้ก่อน นอนกรงเสร็จแล้วพอออกมาเราก็พาไปขี้เลยนะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็น ที่เดิมเวลาเดิม ตรงไหนมีกลิ่นเก่ามันก็จะไปขี้ตรงนั้นแหละ ครับ หลังอาหารได้ยิ่งดีนะครับ เช้าเย็น นี่คือโกโก้ที่กัดเจ้าของที่ให้ลงให้ดูตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกโก้ มานี่ ที่กัดเจ้าของเข้าโรงพยาบาล อ่ะ มาชิดดีมากดีโกโก้ดีมากดีมาชิด ชิด ชิด นั่งลง
เดี๋ยวคลิปนี้จะให้ดู การฝึกก่อนนะครับ ว่าเขาจะมีการต่อต้านขนาดไหนครับ เดี๋ยวหลังจาก คลิปนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือผมจะเริ่มฝึกจริงจังแล้ว ทีนี้คลิปถัดไปนะเราจะมาดูพัฒนาการกันว่าโกโก้เนี่ยหลังจากฝึกจริงจังแล้วมันจะนั่งง่ายขึ้นขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือ ให้ฝึกก็ยังต่อต้านอยู่นะครับ ให้นั่งไม่อยากนั่งนะครับ กดยังไงก็ไม่ยอมนั่งนะครับ จะมีแต่ยอมเดินตามนะครับ วิ่งตามนะครับ แล้วก็สั่งยืนก็ยืนนะครับ แต่ว่าเวลาให้นั่งจะยังไม่นั่งนะครับ
จะเอาขนมล่อให้ฝึกน่ะมันไม่ยอม ถ้าจะล่อให้ฝึกมันจะไม่กินเลย เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้วิธีกดนั่ง อ่ะยืนดูนะโกโก้โกโก้ยืนก็ดีมาก สั่งชิดได้สั่งยืนได้ แต่นั่งไม่ได้หมอบยังไม่ได้นะครับ ซึ่งหมอบนี่ น่าจะเอาการกว่านี้เยอะ มาเร็ว ขนาดนั่งมันยังไม่ยอมนั่งเลย มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว นั่ง เออ โกโก้นั่ง เอ้ย ดีมากดีมากดีมากดีเก่งมากโกโก้ดีมากดี ดีมาก อ่ะยืน ดีมากดีมันหน้าบูดตลอดไอ้ตัวเนี้ยไม่มีอารมณ์ร่วม อ่ะไป มาเร็วโกโก้มามาเร็ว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  ดีมากให้วิ่งก็วิ่งให้เดินก็เดินมาชิด ยังแต่ว่าไม่ยอมนั่ง นั่ง โอเคตูดเริ่มอ่อนแล้ว ตูดเริ่มอ่อนแล้วดีมาก อ่ะยืน ดีมากเก่งมาก อ่ะชิดดีมากดี นั่ง ดีมากเก่งมากดีมากดีดีมากดีดีมากดีโกโก้ดีมากดี ดีมากดีโกโก้ดีมากดี เก่งมากเดี๋ยวไปเอาขนมก่อนมาจิ๊บนี่เดี๋ยวลองดูที่มันจะอยากกินขนมไหม มาเร็วมาเร็วโกโก้มาอยู่นี่ถ่ายไปไหนนอกกล้อง อ่ะโกโก้ อะไรกัน กินไหม อร่อยนะ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าอยู่หน้าคอกมันกินนะแต่พอจะมาฝึกอ่ะมันจะไม่กิน ก็คือมันจะไม่ยอมให้ใช้อาหารฝึก นั่นแหละมันถึงต้องมีวิธีฝึกหลายอย่างนะครับจะฝึกเฉพาะอาหารไม่ได้เพราะหมาบางตัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่ยอมกิน กินแต่ตอนอยู่ในคอกแต่ออกนอกคอกไม่กิน เพราะฉะนั้นมันก็ฝึกไม่ได้ หรือจะฝึกในคอกมันก็ไม่ยอมทำตามอีก มันแค่จะ งับไปกินเฉยๆ อ่ะนั่งลง ดีมากเก่งมากโกโก้ดีมากดีเก่งมาก อ่ะขนมลูกอ่ะ อ่ะขนม เอาเร็วอร่อยนะ ไม่เอาเหรอ ไม่เอานี่ กินไหม วางให้ที่พื้นนะเอาไหม อันนี้ อ่าถ้าที่พื้นกินนะครับถ้าอยู่ในมือไม่กินถ้าที่พื้นกิน ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วล่ะที่มันยอมกิน มาไม่ได้แล้ว ไปเลยไปนี่ อ่ะนี่ดูแล้วก็ นี่ นี่ ไปกิน เออส่งให้ที่มือไม่ยอมกินนะครับ กี่นาทีละ โอ้เจ็ดนาที อ่าเก่งมาก <coughs> อ่ะนั่งลงโกโก้นั่งลง ดีมากเก่งมากดีมากดี เก่งมากอ่ะยืนโกโก้ยืนคอยดีมาก ไป มาเร็ว มาเร็ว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  อ่าโกโก้ นั่ง ดีมากเก่งมากดีมากดีเก่งมาก อ่ะยืนคอดีมากดี เก่งมาก ไปพาเดินเล่นมาคิดดีมาก โอเคครับเอ่อโกโก้ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวจะเดินเล่นต่อแล้วก็เข้าคอก ปิดเลย